ถ้าคุณลูกค้าชำระเบี้ย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับและได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากคุณลูกค้าได้ความคุ้มครองในเรื่องของสุขภาพแล้วลูกค้ายังมีเงินเหลือเอาไว้ใช้จ่ายยามเกษียณอีกก้อนหนึ่งนี่อาจจะเป็นคำพูดที่หอมหวานคำพูดขายฝันจะเจอได้กับคนที่เสนอแบบประกัน Unitlink นะครับอาจจะถูกแค่ครึ่งเดียวนั่นก็เพราะว่า Unitlink ไม่ได้การันตีผลตอบแทนแต่ถูกออกแบบมาเพื่อวางแผนในการชำระเบี้ยประกันในระยะยาวซึ่งข้อดีของ Unitlink ก็มีมากมายนะครับส่วนข้อเสียก็มีด้วยเหมือนกันนะครับงั้นผมจะขอสรุปอย่างนี้นะครับคนที่ไม่ควรทำประกันควบการลงทุน Unitlink มีใครบ้างข้อที่หนึ่ง อายุไม่ควรเกิน สี่สิบห้า ปีครับนั่นก็เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราควรชำระเบี้ยประกัน Unitlink สัก ยี่สิบ ปีครับหากเราเริ่มชำระตอนอายุ สี่สิบห้า เราก็สามารถจ่ายเบี้ยประกันได้จนถึงอายุ หกสิบห้า ข้อที่สอง ควรมีพื้นฐานจากการลงทุนมาบ้างจะได้เข้าใจความเสี่ยงจากการลงทุนครับว่าในบางช่วงเวลาเนี่ยอาจจะขาดทุนได้ช่วงแรกก็จะมีค่าธรรมเนียมครับทำให้ในช่วง สิบ ปีแรกเนี่ยบริษัทประกันจึงมีตัวช่วยถ้ากองทุนติดลบยังไงเราก็ยังได้ความคุ้มครองอยู่ครับข้อที่สามไม่ควรคาดหวังเงินในกองทุนสุขภาพ Unitlink เป็นเงินค่าใช้จ่ายในยามเกษียณนะครับเบี้ยประกันสุขภาพใน Unitlink นั้นไม่คงที่นะครับเพิ่มตามอายุไม่ได้แตกต่างกับประกันแบบทั่วไปเลยแต่จะน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหากเทียบกันและในช่วงที่เราอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะครับเบี้ยประกันสุขภาพจะสูงมากหากเรามีการถอนเงินไปใช้จ่ายด้วยอาจจะมีความเสี่ยงได้นะครับทำให้ความคุ้มครองหมดลงเพราะว่าถ้าหากกองทุนเป็นศูนย์เราจะหมดความคุ้มครองหากอยากจะมีเงินใช้จ่ายยามเกษียณเราควรไปทำพวกประกันบำนาญหรือไปซื้อกองทุนแบบลดหย่อนภาษีเช่นพวก อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ก็จะตรงกับวัตถุประสงค์มากกว่าแถมยังสามารถนำไปใช้ลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยครับ